นี่ก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งตัวครับ ดาวรุ่งเจ้าเทพลำปาวเป็นลูกของ
เทพบุตร101ครับ
เทพบุตร101ครับพี่หมอครับอยากจะให้คุยตัวนี้เป็นการพูดถึงว่าอนาคตเป็นยังไงบ้างตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น ตัวที่ผมว่าอนาคตดีแน่นอน
ครับ
เพราะว่ามันเป็น ควายงามตามตำราควายประกวดเลยครับพี่ลาลาทั้งหน้าเขาอะไรได้หมดใช้อัตลักษณ์ได้
ครับ มีอัตลักษณ์ หน้าเขา
ขาได้เนื้อตัวได้ลำตัวยาว
ครับ
ท้ายได้เนี่ยครับ
นี่
ถ้าใครชอบแบบ เอาลงสนามมาประกวดตัวนี้เลยตอบโจทย์เลยครับ
เป็นควายที่มีเสน่ห์นะดูท้ายก็ดูเต็มดูขาก็ดูสวยเนื้อตัวที่มาดีกับอายุวัยตอนนี้เท่าไหร่ครับหมอครับ
ใช่ใช่ครับ 21 เดือนครับ
ครับกับความสูงตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ก็แต่145นะครับ
ครับก็อยู่ประมาณความสูงที่กำลังรู้สึกว่าจะไปสู้กับรุ่นใหญ่แล้วนะ
ใช่ใช่กำลังข้ามไปสู้รุ่นใหญ่ครับ
ครับถ้าไล่จริงๆตัวนี้จะเป็นลูกพ่อก็คือ
เทพบุตร101ครับ
แม่ก็คือ
แม่เป็นสายอีสานเราเลยแหละครับสายเพชรอุดรอ่างๆลึกๆนะครับ
แล้วก็เขาเป็นตัวที่เท่าไหร่ของแม่ครับ
ตัวที่อะไรช่างเที่ยง ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองครับนี่ก็ถือว่ากำลังดีเลยนะตัวแรกอยู่ที่ไหนครับตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ครับ ตัวแรกตัวเมียครับขายไปแล้ว
โอ้ ครับนี่เห็นไหม
ควายตัวนี้เป็นควายแม่เขาเป็นควายนนง
แบ่งครึ่งระหว่าง ครับ
ก็มาได้เขาแล้วก็มาได้น้องชายก็เป็นตัวผู้อีกตัวนี้เป็นควายของนนงเชิญยิ้มครับ
อันนี้ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าน้านงนี่ก็ล่าสุดก็จะมีทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องที่
ใช่
วงการควาย
นนงก็มาช่วย
ครับ
มาผลักดันใช่มาผลักดันวงการควายเราให้มันมีชื่อเสียงมากขึ้นให้
ประสานสัมพันธ์ ครับ
คนสายบันเทิงเนาะ
ครับ
ดารานักแสดงในสายบันเทิงอ่ะได้เข้ามาชอบในวงการควายเรามากขึ้นแล้วก็มาเป็นพิธีกรด้วย มาช่วยงานกาฬสินธุ์ทั้ง3 วัน
ถ้าอยากจะติดตามน่าจะติดตามได้ที่ไหนครับในรูปแบบของฟาร์มหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับก็ตอนนี้ก็ติดตามได้ครับที่ ช่างเที่ยงฟาร์มหรือเที่ยงตรงฟาร์มครับ Facebook ก็ช่างเที่ยง รับเหมาก่อสร้างครับ
ครับหมายเลขโทร
ช่างเที่ยง หมายเลข095 6633 048ครับเบอร์โทรของช่างเที่ยงครับ
อยากให้พี่หมอให้ detail นิดนึงในเรื่องของเสน่ห์ที่มันแบบว่าดูเด่นเลยแล้วก็เกษตรกรอยากจะเอาไปพัฒนาร่วมอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง
พัฒนาตัวนี้ครับ มันเด่นคืออย่างผมบอกว่า ถ้า เป็นควายสายประกวดขึ้นหนึ่งมันต้องดูที่เรื่องท้ายเนาะ
ครับ
ท้ายมะนาวตัดไข่ตัวนี้ก็สวยครับ
ครับ
ลำตัวก็ยาว
ครับ
สันหลังก็ตรง ขาก็ ถือว่าเป็นขาใหญ่ในเกรดควายประกวดครับ
ครับ
หน้าสวยครับ ก็ สำหรับพี่น้องที่ชอบอยากจะเอาไปพัฒนาต่อไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าฟาร์มของเราเดี๋ยวนี้เหมือนศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์พ่อพันธุ์เนาะลูกออกมามีแต่ตัวผู้ <laughs> ใส่น้ำเชื้อแยกเพศน่ะยังเป็นตัวผู้เลย
ถ้าพี่น้องอยากเอาไปคือราคาที่ในเล้งราคาไม่ได้สูงพี่หมอบอกว่า
ใช่ใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่นะขีดนิด
เราเปิดไว้ที่ 1.2 ขีดครับ
1.2 ขีดนี่
ครับ
ก็ราคาเกษตรกรเข้าถึงได้นะ
ใช่ใช่ครับ
ครับไปใส่กับแม่พันธุ์ที่ก็
มันดีกรีมันมีรางวัลติดตัวแล้วครับมันดีกรีแชมป์จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เข้ารอบลึกตลอด
ครับ
ขนาดไปข้ามรุ่นไปแข่งรุ่นใหญ่ก็ยังเข้ารอบสุดท้ายตลอดครับ
ครับ
ปัญหาหลักของเกษตรกรเวลาผสมไม่ติดนะปัญหาหลักจริงคือการจับสัตว์
ครับ
ไม่ค่อยแม่น พอจับสัตว์ไม่แม่นโทรเรียกหมอผสมเทียมมาบางทีมันไม่ได้เป็นสัตว์นะครับบางทีไปถึงอ้าว
ครับ
หมอบางคนเขาก็โอ้มันไปถึงแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้เป็นทุกคนนะแต่บางคนไปถึงแล้วยังไงก็ผสมไว้ก่อนเพราะว่าเราประกันอยู่แล้วค่อยมาแก้รอบใหม่เงี้ย
ครับ ปัญหาก็
มันก็ไม่ติดได้ใช่ใช่แต่ถ้ามีพ่อพันธุ์มันง่ายครับ เขาจะจับสัตว์ให้เราเอง
สำหรับคลิปนี้แล้วเราต้องขอบคุณพี่หมอเนาะ
ครับ
ครับที่ช่วยแบ่งปันความรู้แล้วก็กับทาง
ครับ ช่างเที่ยงครับ
หรือว่านาเที่ยงเนาะ
ครับรองท่านรองครับรอง
เอาชื่อเต็มพี่หมอครับ
ชื่อเต็ม
ยศตอนนี้ครับ
ท่านรองอะไรนะ ท่านรองเที่ยงหรือรองประธานเครือข่ายกลุ่มคนเลี้ยงควายลุ่มน้ำเปล่าครับ
ครับ แล้วเราต้องขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ไปบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
ดีครับ